ท่านอะไร พัดนิสัน พัดมนตรีคอยถาม
คุณยายสงวน
พัชราพรนางสาวนารีรัตน์
เก็บบรรยากาศมาฝาก
มามาทันไหม
มาทันอยู่ ก็ เก็บบรรยากาศ ก็ได้หลายต่อ ก็
ชุดที่แรกก็ขอเจริญพรโยม
เก็บภาพบรรยากาศ
ขอบุญเลิศ แม่สอี
ฮะ จะคืนนี้สสีผิวก็ไปไกลแล้ว
ท่านอะไร พัดนิสัน พัดมนตรีคอยถาม
คุณยายสงวน
พัชราพรนางสาวนารีรัตน์
เก็บเก็บบรรยากาศมา นี่ครับในบ้าน ทรัพย์สินมาทำอะไรครับ หนูมาทำอะไรครับวันนี้
หนูมาช่วยบอก
หนูมาใส่บาตร
หนูมาช่วยบอก
ทำบุญให้กับ ยายงวน แล้วก็ทำบุญวัน ก็ได้หลายต่อ ก็
ชุดที่แรกก็ขอเจริญพรโยม
เก็บภาพบรรยากาศ
ขอบุญเลิศ แม่สอี
เก็บเก็บบรรยากาศมา นี่ครับในบ้าน เก็บบรรยากาศมาฝาก
มามาทันไหม
มาทันอยู่ พิธีไทยพุทธก็ทำบุญให้กับ จตุปัจจัย
ชุดแรกนั่งนั่งแถวแรกก่อน
ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
ผมย่าง โยมเลยโยมยิงโยมอำนวยพรโยมพิมพ์ละ
เป็นกำลังใจให้พี่แจ่มด้วยนะคะ เก็บเก็บบรรยากาศมา
พัด
สวัสดีค่ะ
โยม
ก็ เก็บบรรยากาศ จ้ะ
เอาชุดแรกมาก่อน เออมานั่งตรงหน้าพระ พัด
สวัสดีค่ะ
โยม
จ้ะ
เอาชุดแรกมาก่อน เออมานั่งตรงหน้าพระ
จตุปัจจัย
ชุดแรกนั่งนั่งแถวแรกก่อน
ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
ผมย่าง โยมเลยโยมยิงโยมอำนวยพรโยมพิมพ์
เป็นกำลังใจให้พี่แจ่มด้วยนะคะ ฮะ
จะแจกไหม
จะคืนนี้ สสีผิวก็ไปไกลแล้ว
อยู่ไกลเลย โอ้ได้
เก็บบรรยากาศมาฝาก
มามาทันไหม
มาทันอยู่ เก็บบรรยากาศมาฝาก
มามาทันไหม
มาทันอยู่
ท่านอะไร พัดนิสัน พัดมนตรีพรธรรม
คุณยายสงวน
พัชราพรนางสาวนารีรัตน์ นางสาวอำนวยพรนางสาว อะไรเนี่ย พิมพิมรพัฒน์ นางสาว
ก็ เก็บบรรยากาศ
นางสาวอำนวยพรนางสาว อะไรเนี่ย พิมพิมรพัฒน์ นางสาว
โอ้ล่วงลับ ไปแล้ว ร้อยวัน หลังจากล่วงลับไปแล้วร้อยวันก็ทำบุญให้กับ
เอาเด้อฟังชื่อเด้อโยมเด้อ เจ้าภาพชุดแรกมาก่อน
ก็มีประมาณนี้นะคะจะมีการถวาย
มาย่างครบย่างชุดแรก
สังฆทานถวายภัตตาหารก็ได้หลายต่อ
แล้วมันจะผลกัน อ่า
ก็
ชุดที่แรกก็ขอเจริญพรโยม
เก็บภาพบรรยากาศ
ขอบุญเลิศ แม่สอี
ผมจะแจกคนนี้แล้ว หญิงหรือผู้ชาย
ชาย
นี่ แจกตัวกูดิ มันเกิด
ทำบุญให้กับ ยายงวน แล้วก็ทำบุญวัน
เอาชุดแรกมาก่อน มานั่งตรงหน้าพระ
จตุปัจจัย
ชุดแรกนั่งนั่งแถวแรกก่อน
ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
ผมย่าง โยมเลยโยมยิงโยมอำนวยพรโยมพิมพ์
เป็นกำลังใจให้พี่แจ่มด้วยนะคะ จตุปัจจัย
ชุดแรกนั่งนั่งแถวแรกก่อน
ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
ผมย่าง โยมเลยโยมยิงโยมอำนวยพรโยมพิมพ์
เป็นกำลังใจให้พี่แจ่มด้วยนะคะ วิธีไทยพุทธก็ทำบุญให้กับ ฮะ
จะแจกไหม
จะคืนนี้ สสีผิวก็ไปไกลแล้ว
อยู่ไกลเลย โอ้ได้
ก็ได้หลายต่อ ก็
ชุดที่แรกก็ขอเจริญพรโยม
เก็บภาพบรรยากาศ
ขอบุญเลิศ แม่สอี นางสาวอำนวยพรนางสาว อะไรเนี่ย พิมพิมรพัฒน์ นางสาว
ทรัพย์สินมาทำอะไรครับหนูมาทำอะไรครับวันนี้
หนูมาช่วยบอก
หนูมาใส่บาตร
หนูมาช่วยบอก
เลยมันแจกเลย
แล้วก็วันนี้วัน วันแม่เนาะวันแม่แห่งชาติ
นางสาวอำนวยพรนางสาว อะไรเนี่ย พิมพิมรพัฒน์ นางสาว
จตุปัจจัย
ชุดแรกนั่งนั่งแถวแรกก่อน
ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
ครบย่าง โยมเลยโยมหญิงโยมอำนวยพรโยมพิมร
เป็นกำลังใจให้พี่แจ่มด้วยนะคะ วิธีไทยพุทธก็ทำบุญให้กับ
พันอะไร พัดนิสัน พัดมนตรีพรธรรม
คุณยายสงวน
พัชราพรนางสาวนารีรัตน์ชุดแรกมาก่อน
ก็มีประมาณนี้นะคะจะมีการถวาย
มาย่างครบย่างชุดแรก
สังฆทานถวายภัตตาหาร
แล้วมันจะผลกัน
สีหน่วยดิ
วันนี้มาทำบุญใส่บาตร ร้อยร้อยวันให้กับยายงวนด้วย เก็บเก็บบรรยากาศมา
นี่ครับในบ้าน
เก็บเก็บบรรยากาศมา
นี่ครับในบ้าน
ฮะ
จะแจกไหม
จะคืนนี้ สสีผิวก็ไปไกลแล้ว
อยู่ไกลเลย โอ้ได้
ก็มีประมาณนี้นะคะจะมีการถวาย
ชุดแรกมาก่อน มาย่างครบย่างชุดแรก
สังฆทานถวายภัตตาหาร
แล้วมันจะผลกัน นั่งครบเก่าคนย่าง
วิธีไทยพุทธ ก็
อ่า
ภาพบรรยากาศ
อ่า
ฮะ
จะแจกไหม
จะคืนนี้สสีผิวก็ไปไกลแล้ว
อยู่ไกลเลย โอ้ได้
แต่ก็ทำบุญ
นายชานายอเนกพงศ์
ร้อยวันแล้วก็ทำบุญวันแม่แห่งชาติ
มาจุดที่แรกเขามานั่งก่อนเปิดมานั่งก่อนเขาจุดที่สองที่แรกต่อทางจุดที่สอง
เออจ้าไปเลย แม่แห่งชาติด้วยเนาะ ก็เก็บภาพมาฝาก
ผมก็จะแจกคนนี้แล้ว หญิงหรือผู้ชาย
ชาย
นี่ แจกตัวกูดิ มันเกิด
ก็มีประมาณนี้นะคะจะมีการถวาย
ชุดแรกมาก่อน หาย่างครบย่างชุดแรก
สังฆทานถวายภัตตาหาร
แล้วมันจะผลกัน
แล้วก็วันนี้วัน วันแม่เนาะวันแม่แห่งชาติ ก็เก็บบรรยากาศ